เรนะลูกปริศนาของเฮฮาชิมิชิมะจะเป็นตัวละครที่เปลี่ยนเรื่องราวของ Tekken ไปตลอดกาลครับ ก่อนอื่นต้องมาเล่าประวัติของตัวละครเรนะกันก่อน เป็นตัวละครที่ปรากฏตัวมาในเกม Tekken แปด ครับ เรนะเนี่ยเป็นนักเรียนมัธยมศิลปะการต่อสู้ของมิชิมะไซบัสึครับ ซึ่งเธอเป็นตัวละครเอกในเกมภาคที่ แปด ด้วย แล้วเธอเป็นบุตรลับๆของเฮฮาชิมิชิมะ แล้วก็คือปู่เฮฮาชิของเราที่เพิ่งจะหายตัวไปในเกม Tekken ภาคที่ เจ็ด ครับ หลังจากที่คาซึยะนั้นได้จัดการอัดพ่อของตัวเองแล้วก็โยนลงไปในลาวาครับ แล้วก็เปิดสงครามกับทั่วโลกนั่นเอง หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นการต่อสู้ของเกม Tekken ภาคที่ แปด ครับ ที่เรนะได้เข้ามาร่วมศึกใน The King of Iron Fist ครั้งล่าสุดครับ โดยจะเป็นการเผชิญหน้ากับรุ่นพี่อย่างจินคาซามะครับ แล้วก็แน่นอนว่าเธอเนี่ยเหมือนจะมีความลับบางอย่างที่ได้ปกปิดตัวตนของตัวเองเอาไว้นะครับ โดยเรนะเนี่ยก็เหมือนจะต้องการตามหาตัวของพ่อของตัวเองครับ หรือว่าเฮฮาชิมิชิมะ แล้วก็ต้องการที่จะหาวิธีปลุกเอาพลังมารหรือว่าเดวิลออกมาใช้งานนะครับ ซึ่งเธอเนี่ยน่าจะไม่รู้วิธีในการปลุกพลังงานของมันนะครับ ทำให้เธอก็ต้องมาเรียนรู้จากตัวละครจินแล้วก็คาซึยะนั่นเอง ซึ่งจินกับเรนะนะครับก็ได้ต่อสู้กันในศึกครั้งแรกครับ เป็นการจัดแข่งทัวร์นาเมนต์แบบที่ประเทศญี่ปุ่นครับ แล้วก็อยู่ดีๆเรนะเนี่ยก็ได้ปลุกพลังของตัวเองออกมาครับ โดยตอนแรกจินก็เมินใส่เธอนะครับ จนกระทั่งเรนะก็ได้ใช้สไตล์การต่อสู้คาราเต้ แล้วก็เป็นการต่อสู้สไตล์คล้ายๆกับเฮฮาชิมิชิมะ แถมยังแสดงพลังให้จินได้รู้สึกว่ามันเป็นอันตรายซะด้วยนะครับ รวมไปถึงเนี่ยสไตล์การพูดของ เรนะเนี่ยก็มีความคล้ายคลึงกับเฮฮาชิมิชิมะด้วยนั่นเองนะครับ
どうしました？亡霊でも見たかのような顔しちゃって。貴様が覚醒する原因となった技、とくと味わえ。
เรนะนะครับได้ต่อยหน้าจินไปหนึ่งทีครับ ทำให้จินเนี่ยก็รู้สึกว่าต้องเอาจริงแล้วนะครับ ก็เลยปลุกพลังมารออกมานะครับ และทำให้เรนะเนี่ยก็ได้รู้ทันทีว่าไอ้เจ้าพลังมารเนี่ยมันจะตื่นขึ้นมา ก็ต่อเมื่อเป็นเสี้ยววินาทีเฉียดเป็นเฉียดตายนะครับ ถ้าย้อนกลับไปในเกม Tekken นะครับ ตัวละครอย่างคาซึยะมิชิมะถูกโยนลงหน้าผานะครับ นั่นคือเหตุการณ์เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายของคาซึยะครับ ทำให้เขาเนี่ยปลุกพลังเดวิลขึ้นมา แล้วก็รอดออกมาจากเหตุการณ์ในตอนนั้นได้นะครับ ส่วนตัวละครจินคาซามะนะครับ เกือบถูกปู่ของตัวเองนะครับนะใช้ปืนเหนี่ยวไกนะครับ แต่ว่าพลังมารของจินมันก็ได้ตื่นขึ้นมาในจังหวะนั้นแบบเดียวกันครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเรนะยังคงเรียนรู้วิธีในการฝึกฝนต่อไปนะครับ โดยจินเนี่ยพยายามที่จะหาคำตอบว่าเรนะเป็นใครมาจากไหนนะครับ แต่เธอก็ไม่ได้บอกเรื่องราวว่าเป็นลูกของเฮฮาชิครับ เธอยังเผยว่าเธอได้เรียนรู้วิชาของสำนักมิชิมะเนี่ยมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็เธอต้องการที่จะช่วยเหลือจินในการจัดการกับคาซึยะในเนื้อเรื่องของภาคที่ แปด นะครับ หลังจากนั้นเรนะก็จะเข้าร่วมศึกต่อสู้กับจินนะครับในกลุ่มอิกดัสติลครับแล้วก็ได้เดินทางมากับทางสหประชาชาติ เพื่อต้องการต่อสู้กับคาซึยะโดยตรงนะครับโดยคาซึยะเนี่ยได้ดึงพลังมารของอาซาเซลนะครับจนเขาเนี่ยได้กลายเป็น True Devil คาซึยะนะครับหรือว่าร่างมารที่แท้จริงนะครับจนกระทั่งจินเนี่ยได้มีเป้าหมายใหม่ก็คือต้องเดินทางไปที่เกาะยาคุชิมะนะครับที่ที่แม่ของเขานั้นจะสามารถหาคำตอบของตัวเองได้ว่าวิธีการหยุดพลังมารของคาซึยะจะต้องทำอย่างไรนะครับในช่วงเวลานั้นเองเรนากับผองเพื่อนนะครับก็เลยต้องต่อสู้กับคาซึยะครับเพื่อถ่วงเวลาให้คลาดิโอนะครับได้ทำการชาร์จพลังแล้วก็ยิงธนูกำจัดมารให้ได้ครับเรนาได้ต่อสู้กับคาซึยะอย่างสุดฝีมือครับจนสุดท้ายแล้วขนาดปีศาจอย่างคาซึยะนะครับก็เกือบจะพลาดท่าให้กับเรนาครับเรนาในช่วงท้ายเนี่ยก็ได้ช่วยถ่วงเวลาให้คลาดิโอนะครับสามารถยิงธนูหยุดคาซึยะเอาไว้ได้นะครับหลังจากนั้นคาซึยะก็หลบหนีไปครับ
クラウディオ、奴の狙いはこれか。
คาซึยะก็ได้รู้ที่อยู่ของเกาะยาคุชิมะเรียบร้อยนะครับแล้วก็จะมุ่งหน้าไปทำการต่อสู้ศึกสุดท้ายครับโดยเรน่ายังคงร่วมสู้ในเกาะยาคุชิมะด้วยนะครับแล้วก็ได้พบกับนีน่าวิลเลียมครับ ซึ่งปกติแล้วนีน่าวิลเลียมก็ไม่ได้เป็นคนที่จะมาเจอใครง่ายๆครับ แต่คำทักทายของเรน่าที่พูดคุยกับนีน่าเนี่ยเหมือนจะรู้จักกันมานานแล้วครับซึ่งนีน่าก็บอกว่าน่าจะเป็นคนของมิชิมะแน่ๆเลยนะครับทำให้เธอน่าจะเหมือนเคยเจอกันมาก่อนนะครับและเรน่าบอกว่าหลังจากจบงานนี้อยากจะให้นีน่ามาร่วมงานกับเธอนะครับซึ่งนีน่าบอกว่าจะขอพักร้อนก่อนนะครับแล้วค่อยมาตกลงกันใหม่นะครับ
いい腕だ。私が何者か理解できたか？ I see. You're Mishima's.
ในระหว่างนั้นเนี่ยคาซึยะก็ได้ระเบิดพลังเดวิลของตัวเองนะครับแล้วก็เข้ามาต่อสู้ในสนามรบครับพร้อมกับยิงเลเซอร์ขนาดใหญ่ใส่กองทัพครับเรนาในจังหวะนั้นก็เป็นโอกาสดีเลยครับที่จะได้ทดลองกับสิ่งที่เธอต้องการมาตลอดครับนั่นคือเสี้ยววินาทีเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายครับเรนากระโดดเข้าไปโดนเลเซอร์แบบเต็มๆนะครับในตอนจบของตัวเนื้อเรื่อง Tekken ภาคที่ แปด ครับก็มีการเฉลยความจริงว่าเรนาเนี่ยได้ปลุกพลังมารในร่างกายของเธอให้กลายเป็นปีศาจออกมาสู่โลกใบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับและนี่คือจุดเริ่มต้นของศึกมารครั้งใหม่ในเกม Tekken ภาคต่อไปครับนั่นคือ Tekken ภาคที่ เก้า โดยเรนาอาจจะมีเป้าหมายในการต้องการที่จะเดินตามเส้นทางของเฮฮาชิมิชิมะนั่นเองนะครับ และนั่นคือประวัติของตัวละครเรนะในเกม Tekken ภาคที่ แปด ที่เราทราบกันในตอนนี้นะครับทำให้ผมก็มีการตีความทฤษฎีออกมามากมายครับรวมไปถึงทางด้านของผู้สร้างอย่างคุณฮาราดะนะครับก็ได้ confirm ว่าเฮฮาชิมิชิมะเนี่ยมีลูกนอกสมรสแล้วก็ลูกลับๆที่ไม่ได้มีการเปิดเผยมาอยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบห้า คนนะครับ ตาม Twitter ที่เขาเคยพูดเอาไว้นะครับ ซึ่งยกตัวอย่างเราก็จะมีลูกนอกสมรสของเฮฮาชิมีมากมายครับ ทั้งตัวละครอย่างยีชาวลาน ลาสอเล็กแอนเดอร์สันนะครับ ที่เป็นหนึ่งในคนที่เป็นลูกของเฮฮาชิครับ แต่ว่าไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ของคาซึยะ แล้วก็พลังปีศาจนะครับ เพราะว่าพลังปีศาจเนี่ยมาจากร่างของคาซึมิเท่านั้นนะครับ ในเกม Tekken ภาคที่มีการอธิบายไว้นะครับ แต่ว่าเรนะเนี่ยเป็นลูกลับๆของเฮฮาชินะครับที่ถูกเลี้ยงดูอย่างดีนะครับ เพราะในเนื้อเรื่องของเรนะในตัวละครพิเศษครับจะมีการบอกว่าเรนะเนี่ยเทิดทูนเฮฮาชิมากๆครับแล้วก็เขาเนี่ยดูเหมือนจะเป็นพ่อตัวอย่างเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็เป้าหมายของเรนะคือต้องการสืบทอดเจตนารมณ์ของเฮฮาชิด้วยฝีมือของเธอนั่นเองนะครับโดยเรนะเนี่ยมีพลังมารได้อย่างไรนะครับผมคิดว่าตัวของคาซึมิเนี่ยจะไม่ใช่แม่ของเรนะนะครับเพราะว่าถ้าเทียบจากไทม์ไลน์แล้วเป็นไปได้เป็นไปได้ว่าเรนะเนี่ยน่าจะมีอายุเพียงแค่อยู่มัธยมนะครับมัธยมปลายใน Tekken ภาคที่แปดนะครับในขณะที่จินเนี่ยอายุยี่สิบสองครับในตัวเนื้อเรื่อง Tekken ภาคที่แปดครับเรนะเนี่ยน่าจะอายุประมาณสิบเจ็ดปีครับเป็นไปได้ว่าเฮชิเนี่ยน่าจะมีลูกช่วงประมาณ Tekken ภาคที่สองช่วงท้ายๆเรื่องครับซึ่งเป็นไปได้ว่าไอ้เจ้าผลผลิตของเหตุการณ์นี้เนี่ยมันน่าจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวละครแม่ของคาซึยะหรือว่าเป็นคาซึมินั่นเองนะครับเป็นไปได้ว่าตัวเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะมีการเฉลยปมบางอย่างครับในเกม Tekken แปด ครับที่บอกว่ามันจะมีพลังมารที่ปรากฏมาเป็นบนกำแพงของอียิปต์โบราณนะครับที่พ่อของลีโอไปเจอนะครับนั่นก็คือบริวารของอาซาเซลเนี่ยก็คือมารอย่างเดวิลเนี่ยแหละครับส่วนมันจะมีอยู่สองตัวด้วยกันนะครับเป็นไปได้ว่าตัวแรกเนี่ยคือเฮชิเนี่ยอาจจะไปเจอกับคาซึมินะครับที่เป็นมารที่สืบทอดเจตนารมณ์มาอย่างช้านานครับจนกระทั่งเฮชิอาจจะไปเจอมารอีกตัวหนึ่งก็เป็นได้เหมือนกันนี่ก็เป็นทฤษฎีที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าตัวของอาซาเซลเนี่ยมีมารอยู่เป็นบริวารด้วยกันอยู่สองตัวครับทฤษฎีต่อมาคือทฤษฎีโคลนนิ่งครับเป็นไปได้ไหมว่าเนื้อเรื่องของตัว Tekken เนี่ยมันมีการเล่าตัวเหตุการณ์ของสตีฟฟ็อกมาก่อนหน้านี้ครับสตีฟฟ็อกเนี่ยเป็นหนึ่งในผลผลิตของการทดลองการนำยีนของนีน่าวิลเลียมมาใช้งานเพื่อสร้างสุดยอดนักสู้แล้วก็นักรบนะครับซึ่งสตีฟก็ได้รู้ความจริงว่ายีนที่ถูกนำมาก็คือเป็นนีน่าวิลเลียมนั่นเองนะครับแน่นอนว่าเฮชิเนี่ยก็ได้เคยจะใช้เจ้าตัวยีนของโอกานะครับซึ่งเป็นบอสในเกม Tekken ภาคที่สามนะครับนำมาใช้งานเพื่อที่จะดึงพลังปีศาจเข้ามาอยู่ในร่างของตัวเองครับซึ่งแน่นอนว่ามันก็ถูกนำมาใช้เป็นการทดลองยีนในตัวของคาซึยะในเกม Tekken ภาคที่สี่แทนนั่นเองนะครับแน่นอนว่าตัวเนื้อเรื่องที่มีการนำเอาตัวละครมาโคลนนิ่งหรือว่านำยีนมาปลูกทำให้สร้างตัวละครใหม่ขึ้นมาเนี่ยมันก็ถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่เทม Tekken ภาคเก่าๆแล้วนะครับเป็นไปได้ไหมว่าตัวละครอย่างเฮชิเนี่ยต้องการที่จะโคลนนิ่งเรนะขึ้นมาเพื่อที่จะออกแบบให้เธอเนี่ยสามารถใช้พลังมารได้ และอาจจะมีการดึงเอาจิตสำนึกแล้วก็นิสัยที่มีความคล้ายคลึงกับเฮฮาชิเนี่ยมาอยู่ในร่างของเรนะครับถึงแม้ว่าเฮฮาชิมิชิมะจะถูกตกลาวาตายไปหรือว่าหายสาบสูญไปแต่เจตนารมณ์แล้วก็นิสัยคำพูดการกระทำต่างๆของเฮฮาชิเนี่ยยังคงอยู่ในตัวเรนะครับ ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าเนื้อเรื่องของ Tekken เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ล้ำมากเลยนะครับแล้วก็เรนะเนี่ยที่ปลุกพลัง ของมารได้สำเร็จนะครับผสมผนวกกับการใช้ศิลปะการต่อสู้เฮฮาชิเนี่ย จะมีใครสามารถต่อกรกับเรนะได้อีกครับเพราะว่าขนาดเฮฮาชิที่ยังไม่มีพลังมารเลยนะครับยังสามารถต่อกรกับคาซึยะแล้วก็จินได้อย่างสูสีเลยครับเรียกได้ว่าอาจจะเหนือกว่าด้วยนะครับแต่สุดท้ายแล้วเรนะอาจจะเป็นตัวละครตัวร้ายที่น่ากลัวที่สุดในเกม Tekken ภาคต่อไปก็เป็นได้ครับเพื่อนไม่คิดอย่างไรลองคอมเมนต์กันดูครับผมคิดว่ามันมีสิ่งที่น่าสนใจมากมายเลยนะครับหลังจากที่ผมได้ตัวตัวเนื้อเรื่องของตัวเกม Tekken ภาคที่แปดจบไปนะครับลองคอมเมนต์กันดูครับฝากเพื่อนกดไลค์ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับ
新たなる世界の枠組みは私が作る。平八お父様のご意志は未来永劫ついえはしない。なんてな、がっかりさせてくれるなよ。